เจอธงแล้ว อ่าสวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามทั้งช่องฮ๊อดดี้และเพื่อน Official ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับพี่สนครับ
อยู่บ้านหนองแซง
บ้านหนองแซงตำบล
ตำบลหนองแซงอ่า
หนองแซง อำเภอ ยังบะ
อำเภออำเภออำเภอหนองแซง
บ่
อำเภอบ้านฮอด
อำเภอบ้าน
บ้านฮอด
บ้านฮอด
อ๋ออ๋อ
เอา
โอ้เนาะเจ้าคอยจะซนดากเจ้าเด้อ
โอ้ย พ่อใหญ่เอ้ย
จังหวัดขอนแก่น
ตำบลบ้านฮอด จังหวัดขอนแก่น นี่ครับเข้ามาฮอดจอดถึงแล้วครับสำหรับวัด
นี่รถจอดเต็มหมดเลยไหม
วัดที่โรงเรียนโอ้ยเขาหนีต้นนี้พี่สวน เขานี้เขานี้เขานี้โอ้ยป้าดรถบัสคือมาฮอดก่อนเฮา ฮอดหลงทางไป มาหันนี่ครับ
ไปทำธุระมากครับ
ไปทำธุระนะครับผมเมื่อมึงจอดเลยแก้วเถอะวะพูดนะไอ้ต้น โอ้ยไอ้การใช้รถเปลี่ยนรถตี
รถมา
โอ้เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะไปไหน
พรุ่งนี้
ผมมาเปลี่ยนรถแล้ว <laughs> ตกใจเว้ย
เอา นู่นนะรถไปจอดก็โดน
อืมเพีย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 ผมจอดรถห้อง อุ้ยพูดนะไอ้ต้นรถจอดเหรอ แต่เขาไปจอดไกลๆแล้วหลัง สงสัยเราสิมีไฟนะครับไอ้ต้น สงสัยสงสัย พี่ปะสิบ่คือปัวติ
อือฮึ
ปาดพี่น้องพี่น้องครับพี่น้องไปชมก่อนบ่
เอาไปไหม เดี๋ยวเขาไปชม
เอาหูยอันนี้ก็คือคลิป คลิปพาไปชมเนี่ยแต่มันสิจอดเขาจอดนี่ก็ได้ มันสิมีหมองจอดปะ พาไปชมน้องโลโก้ น้องส้มป๊อกนะครับแม่โดมมาอุ้ยแต่ละคนรถพี่อังเปารถใหญ่ไร ปาดทั่วเขาเจ้าทดลองทดสอบฝีมือกันเลยไหมคุณ ทางคุณไหม โอ้คุณแน่นอนแต่ว่า เฮ้ย คมอลังการอีหลีครับมือนี้ แล้วเราจะไปยังไงพี่สุดเรากลับรถได้ไหม ไม่มีที่กลับรถ นอกจากซอยเมื่อกี้
นี่ที่กลับรถ
ฝน
รถไฟแดงใครวะอีที
โอเค
วนไปดูดิ ลองวนดูก่อน
มันไปได้ปะ
ได้
โอ้ฟังทั้งผุนเป็นวัดงานอยู่วัด แต่ว่าเวทีมาตั้งอยู่โรงเรียนเพราะว่าสถานที่ โรงเรียนกับวัดติดกัน ตามนั้นครับพี่น้องครับนั้นวัดอยู่ติด ข้างหน้า สุดยอด ร่างการงานสั่งนี่มันนาดคุณโทษถวย
สวย
เท่ขนาดครับคุณ ในการเลย นี่ก็คือการวนอ้อมงานภาพพี่น้องเบิง
ดูสถานที่
ดูสถานที่นะครับผม โอเคครับ กว้างใหญ่ไพศาลอลังการงานสั่งข้าเจ้าไทยไปเบิดแล้วล่ะผมเบิงทรงแล้ว เข้าเป็นรอบบ้วยแล้วเข้า ไปทำธุระมาพี่น้องครับ ทำธุระมา เออทางนี้กล่องบ่ค่อยย้อนแสงปานใดเว้ย ว่าคันย้อนแสงมา พูดแล้วป๊าด สุดยอดเลย มองจอดไหม ก็ไปจอดข้างรถเก๋งกันเพราะถอยละถอยถอยหลังเขามองรถเก๋งกันไหม
เขาว่ายังไง
เนาะ
ใช่ทีเดียวจบ
อันนี้มันรถวิ่งไปวิ่งมาวิ่งมาวิ่งไป อะไรยังไงก็ไม่รู้ นี่ผมจอดรถเท่าเดี๋ยวผมไปเบิ่งให้ครับพี่สน อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวครับ ต่อไปนี้ฮอดดีที่ศักดิ์สิลงรถแล้วเด้อพี่น้องครับ ลงรถกับบอกเพิ่นเนาะ คนมารยาทดีจังสิละ นี่เขาสิถอยเขานี่นะพี่น้องครับ มาที่นี่ อ้าวยาวเลย ชิดซ้ายไว้เอาตรงก่อนครับตรงมาก่อนตรงมาก่อน ได้อยู่ได้อยู่ตรงมาก่อน ระวังระวังเออออกเออ เอาตรงมา เอาหักมาไล่หมดเลยหักหมดเลยโอเคครับ อือโอเค ซ้ำนี่ก่อนเบื้องต้นซ้ำนี่ก่อนเบื้องต้น เพราะอันเป็นทอยอยู่นี่ พี่สน ขยับมา ขยับมาตรงนี้ อันอันนี้รถคู่บ่ครับ โอ้คู่ครับสวัสดีครับคู่ครับโอ้ จอดได้อยู่เนาะครับเนาะ โอเคครับผมโอ้ เดินหน้ามาหน่อยนึงครับ เพราะว่าได้อยู่กว้างอยู่คู่ออกได้อยู่ <laughs> พอดีเขามาขอคุณครู่เพิ่น โอเคแก้วครับ จบจบเกม
ไม่ค่อยรู้จัก
แล้วบ่รู้จักดอกคู่
รู้อยู่ค่ะรู้จักน้องอุ๋งอิง
รู้แต่น้องอุ้งอิงพนาอู
รู้จักเจ้าของคณะอีเด้
ครับบอสบ่ครับ
ค่ะไม่ซ้อนรถค่ะบ้านเดียวกัน
อ๋อ เอาโอ้ มันเป็น
ลูกหลานนี่แหละค่ะ
โอ้ เป็นญาติกับสอบบ่ครับ
ค่ะ
อ๋อ
บ่ค่อยเห็นน้องเขาเฉยๆหรอก
แล้วก็บ่ค่อยได้ไปไส
เพราะว่าคู่กับพึ่งใหญ่มาบ้านด้วยกันค่ะ
อ๋อ เป็นคนทั้งเดียวกันกับสอบบ่ครับ
บ้านเดียวกันเลยค่ะ
โอ้ บ้านเดียวกันกับสอบนะครับพี่น้องครับ พี่น้องเรา
อันนี้เป็นพระเอกเหรอคะ
ผมเป็นพระเอกร่วมมันพระเอกหลายคนไหมครับ
โอ้ค่ะค่ะ
ครับ
ก็ไปเบิ่งกันอยู่ค่ะตอนเปิดวงปีไก่ที่บ้านสอน
อ๋อ
เอ้าคนที่ไหน
บ้านสอนอยู่เลยค่ะ บ้านเดียวกันกับซอนเลย
โอ้บ้านอยู่กับซอนนุชบ้านเพราะไอ้บ้านอะไรนะ
แม่นค่ะ มันดงจ้ะ
เออเคยไปอยู่
บ้านดง เพิ่นตั้งเวทีอยู่นี่หันหน้าไปไสครับ
แล้วมาโอ้โหกันค่ะเป็นประชุมตารางไหนบุรีค่ะ
น่าจะเป็นตั้ง
น่าจะหันหน้าไปทางวัดไหม
น่าจะหันไปทางวัดนั่นแหละครับ
ค่ะ
อ๋อ งานงานอยู่วัดมันบ่ครับ แต่ว่าบ่มีสถานที่
ไม่วัดไม่มีสถานที่วัดแคบ
เอาวัดแคบก็เลยได้มาอาศัยสถานที่โรงเรียน
เป็นคนเทพก็แล้วค่ะ
โอ้คนดีหลายอันนี้บุญหยังเพิ่นครับ
บุญฉลองพัดยศ
โอ้ฉลองพัดยศ
ก็จะจ้างถ้าปีไก่ด้วยค่ะ
ว้าว ฉลองพัดยศด้วยครับ คุณครูเพิ่นว่า ขอบคุณหลายๆครับคุณครูครับขอบคุณครับ
ค่ะ คุณแค่ออกบานไปแล้วค่ะ ตามสบายเลยนะคะ
<laughs> มื้อแลงกลับมาเบิ่งอยืนบ่ครับ
มาค่ะมาอยู่
โอเคครับพ้อกันครับมื้อแลง <laughs> โอ้ยสุดยอด สถานที่ก็ดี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  พี่น้องครับ โอ้ยพ่อจังสีจัก ตั้งแต่หนีไปฮอดปิดวงพ่อแต่สถานที่จังสีเนี่ยก็ใครเนาะ กราบงามๆเลยล่ะฮอดดีทวีศักดิ์ก็ได้ พ่อจังสี เอ้ยดีหลายดีหลาย แม่คือดีแถว่าสถานที่เฮามื้อนี่แม่
บ่ได้นอนเว้นอยู่
โอ้ย
เย็นสบายอยู่มื้อนี้
เป็นจังสีจนฮอดปิดวงกับใครเนาะ
บ่ค่อยแดด
แม่นครับโอ้ยพุ่นน่ะ จอดเสก็ได้เด้อ ปูเสก็ได้ พ่อซื้อมือจังสิจนฮอดปิดวงกับใครเนาะ หลังเวทีเฮาฟังนี่ล่ะเนาะแม่เนาะ โอ้พูดหันไปวัดนะครับพี่น้องโอ้ย ยังมีฝนเด้อให้ได้ล่ำแซ่บๆในเด้อมื้อแลง สุดยอดครับเบิ่งพี่น้องเอ้ย อลังการงานสั่งตะการตา วาทศิลป์โอ้ โอ้เพชรบันแพงมันเพิ่นวาทศิลป์โอ้ย พุ่นน่ะ แม่เจ้าขายพัดลมติคือจังได
อันโลมันสองสองสองเจ้า
โอ้พัดลมสองเจ้าตะวันสามอัน
อันนึง เอออันนึงนี่แบบ
โซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์
บู๊ย
เวลาบ่มีไฟ
เวลาบ่มีไฟเปิดอันนี้เลยหมุนติ้ว
เวลามีไฟมันชาร์จมา
ชาร์จเต็มมาแล้วโอ้ยพุ่นนะครับ
ชาร์จไว้ เพื่ออยู่ เพื่อบ่มีไฟก็ขึ้น
มา เอารถรถกับอันนั้นคือจอดอยู่คนละหม่อง
มันไปเอาน้ำ
โอ้มันจะไปเอาน้ำมาซื้อโอ้
ที่แรกมันเอาน้ำพุ่นอยู่พุ่นมันเห็นหลัง
ปาดมาได้หม่องใต้ห่มบักเดือดีแท้ กินสมเลยตัวนี้กินเมียงตัวนี้
กินเมียมาให้เลย
หมากไข่คือหมากเดือ
ไอ้เป็นบักเดือหน่อยไง
หน่วยใหญ่มันต้องเดือ
ให้หน่อย
แม่นครับ เอ้ยพี่น้องครับมึงมึงสิล่ะ
เมียงมีหอมบ่มีหอมเนาะมีหอมแดงก็ตำ
เอ้ยเนาะ มันต้องเมียงค่าแม่มันจังสิไปน้ำกันออดหลอดโอ้ยพุ่นน่ะขี้เกียจกับพวกขี้เกียจ
เออมีกามีเลย งาล่ำแล้วมาตำ
เนาะฝานคาดีตำบัดนี้
เออฟานตำตะคาตำตะไคร้
ตำใส่ตะไคร้ตำโอ้ย น้ำลายแตกพี่น้องใส่ ปลาร้าใส่ปลาร้านิดนึง รับรองเลยจวดจาดฟาดบึ้มก็แล้วกันล่ะครับคุณเป็นแซงโอ้ยพุ่นพุ่น
ปลาร้าก็ต้องปลาร้า
โอ้นนะครับ คันประเภทเมียงนี่ต้องเมียงหน้าคู่เด้อพี่น้องครับเมียงหน้าคู่จังหวัดกาฬสินธุ์ผู้ใดบ่เคยเห็นผู้ใดบ่เคยกินพิมพ์เข้าไปใน YouTube หรือว่าในโซเชียลอิหยังก็ได้คำว่า เมี่ยงนาคู จวดจาดขนาดครับอุ้ยเอาพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ